ก็คือเป็นกรณีที่ผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาไปฝากครรภ์เนี่ยนะฮะแล้วมันเก้าเดือนสิบเดือนเข้าไปแล้วปรากฏว่าลูกหายไป
คือไปฝากตั้งแต่ตอนต้นๆเลยจนกระทั่งครบกำหนดจะคลอดอยู่แล้ว
เออ ครับ
ก็คือเท่ากับว่าเก้าเดือนกว่าๆถ้าเขานับเป็นเขาจะนับเป็นสี่สิบสัปดาห์
อือฮึ อ่า
แล้วครบกำหนดจะคลอดแต่ลูกหายไป
ครับ
จนกระทั่งก็ไปขอความช่วยเหลือกับทางด้านสายไหมต้องรอดทีนี้ไปไปมาๆคนก็เลยถามว่าสรุปเธอท้องทิพย์หรือเปล่าแล้วลูกจะหายไปได้ยังไง
อือฮึ อ่าใช่ อือฮึ อ่าใช่แล้วประเด็นก็คือว่ามันมีเรื่องของการตั้งครรภ์ด้วยไงใช่ไหม่
ใช
ที่อายุครรภ์สามเดือนเท่านั้นเอง
อืมแต่ว่าตอนนี้ณเวลานี้เธอท้องจริงๆนะคะแต่ว่าอายุครรภ์สามเดือนไม่ใช่เก้าเดือนไง
มันก็เลย ครับ อ่าใช่ทีนี้คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้ก็เลยเป็นหลังจากไปร้องทางสายไหมต้องรอดเนี่ยนะฮะก็เป็นเรื่องราวใหญ่โตนะฮะจนล่าสุดเนี่ยถึงขนาดต้องมีการตรวจสอบและมีการแถลงกันนะฮะโดยทางวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเนี่ยท่านนี้นะฮะทางนายกองตรีดรธนกฤตจิตอารีรัตน์นะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขพร้อมกับเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลปทุมธานีฮะนัดทางคุณรุ่งอรุณคือผู้หญิงคนนี้ แล้วก็สามีนะครับมาพบกับทางแพทย์ในแผนกสูตินารีเวชนะครับของทางโรงพยาบาลเพื่อจะร่วมหาข้อเท็จจริงทั้งหมดโดยยืนยันว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยเก็บหลักฐานการเข้ารักษาการพบแพทย์ของทางคุณรุ่งอรุณสุภาพสตรีท่านนี้เอาไว้หมดแล้วนะฮะ
อืม
หากผลพิสูจน์ออกมาแล้วทำให้โรงพยาบาลเสียหายจะมีการดำเนินคดีให้ถึงที่สุดแล้วก็มีการเรียกค่าเสียหายทางแพ่งด้วยแล้วก็ให้ทางคุณรุ่งอรุณเนี่ยชี้ตัวไหนหมอสูคนไหนที่เป็นคนตรวจถ้าเกิดว่าชี้ได้เนี่ยนะครับก็พร้อมจะเอาผิดกับหมอที่ตรวจนะฮะแล้วไม่ยอมบันทึกเรื่องของการรักษาเอาไว้ในเวชระเบียนเพราะว่าทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจะให้ความเป็นธรรมเพื่อที่จะเอาผิดกับแพทย์คนนั้นก็พาหมอมาเลยนะฮะคุณผู้ชมครับเออ
พาคุณหมอมาเลยอ่ะคุณหมอก็นั่งยืนคือแบบแบบยืนขึ้นให้ให้ได้ชี้กันเลยอ่ะว่า
แปดคน
คุณหมอคนไหนบอกมาเลย
เออเนี่ยนะฮะมีทั้งนายแพทย์แพทย์หญิงเนี่ยนะฮะของทางโรงพยาบาลมาร่วมประชุมให้ชี้ตัวแต่ว่าทางคุณรุ่งอรุณบอกว่าเอ๊ะหมอที่มาวันนี้มันไม่มีหมอคนที่ตรวจเธอนะ
ค่ะ ว้าว
อ่าเดี๋ยวไปดูบรรยากาศช่วงนั้นหน่อยฮะคุณผู้ชม
อืม
ผมอยากให้คุณรุ่งอรุณช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าคุณ เคยพบหมอสูในห้องเนี้ยทั้งหมดที่มีอยู่ในที่ใส่เสื้อลายๆเนี่ย คนไหนคือคนที่ตรวจคุณมั่ง
ในนี้ไม่มีจริงๆค่ะ
ในนี้ไม่มีใช่ไหม คุณหมอในโรงพยาบาลเรามีกี่คนเนี่ย ทั้งโรงพยาบาลมีอยู่แปดคน ช่วยยืนหน่อยครับแปดคน ครับ มี โอ พี ดี หนึ่งคน ไม่เป็นไรอีกหนึ่งคนไปตามดูได้เพราะตอนนี้ตรงนี้มีแปดคนครบแล้วครบแล้ว ทั้งหมดมีแปดคน นี่คือคนที่เป็นหมอตั้งครรภ์ทั้งหมดของโรงพยาบาล ถ้ามากกว่านี้หมอปลอมนะครับ มีแค่นี้แหละไม่มีใช่ไหม ผมก็ไม่รู้ว่าคุณหมอคนไหนที่คนตรวจคุณแล้วเนี่ย
นี่ทานโทษนะฮะนี่มากันแบบหมดแผนกเลยมั้งใช่ไหม
คือมาเฉพาะแผนกสูตินรีเวชที่ต้องมีการตรวจเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งครรภ์
มีโอ พีดีหนึ่งคน ไม่เป็นไร
ครับ
นี่เท่ากับว่าวันนี้เนี่ย
คนไปตามดูได้เพราะตอนนี้
คุณหมอไม่ได้อยู่โรงพยาบาลเลยนะคะเนี่ย
ใช่
อืม
คือ
ทั้งหมดมีแปดคน
ทางโรงพยาบาลปทุมธานีเนี่ยนะฮะก็มีการแจงไทม์ไลน์
นี่คือคนที่เป็นหมอตั้งครรภ์ทั้งหมด
การเข้ารักษาตัวในแผนก
ของโรงพยาบาล
โอ พี ดี ของทางคุณรุ่งอรุณนะฮะพบว่าไทม์ไลน์การเข้าตรวจที่โรงพยาบาลเนี่ยเอานับตั้งแต่สี่มิถุนายนหกเจ็ดเลยจนถึงยี่สิบห้าธันวาคมหกเจ็ดเนี่ยนะฮะในช่วงระยะเวลา
มากกว่านี้หมอปลอมนะครับ มีแค่นี้แหละ
หกเจ็ด เดือนเนี่ยพบว่าการมาโรงพยาบาลส่วนใหญ่นั้นอ้าว เข้ารับการรักษาอาการเจ็บป่วยทั่วไปคุณผู้ชมฮะนี่อย่างเช่นการปวดหลังเนี่ยสี่มิถุนาหกเจ็ด
อื ม ค่ะ
หกนาฬิกาห้าสิบสามนาทีช่วงเช้าแจ้งมีอาการปวดหลังนะฮะแต่ไม่รอตรวจไม่ได้รับยานะฮะหลังจากนั้นมาสิบสองมิถุนาเนี่ย แจ้งว่ามีอาการไอ อาเจียนรับยากลับบ้านนะครับมีเพียงสิบสี่มิถุนา นัดแผนกสูตินารีเวชครับ แต่ว่าไม่ได้มาตามนัดนะ แล้ววันที่สิบเก้าสิงหาครับมีการพบหมอตรวจครรภ์จริงโดยแจ้งกับหมอว่าปวดเมื่อยตัวคลื่นไส้อาเจียนจากนั้นก็รับยากลับบ้านไปแต่ว่าไม่ใช่การตรวจครรภ์แต่อย่างใดนะฮะ ไทม์ไลน์ในปีหกแปดครับอ่ะกระโดดข้ามมาเลยเลยนะฮะคุณผู้ชมมกราคมวันที่ยี่สิบนะฮะที่ผ่านมา คุณรุ่งอรุณเนี่ยมาโรงพยาบาลมาตรวจปัสสาวะจากข้อมูลแจ้งว่าประจำเดือนขาดสองเดือน นะฮะท้ายที่สุดผลออกมาพบว่าตั้งครรภ์นะฮะ แล้วก็สามสิบมกราคมที่ผ่านมาไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองเนี่ย คุณรุ่งอรุณมาโรงพยาบาลขอฟังผลปัสสาวะที่ตรวจเมื่อวันที่ยี่สิบก่อนแจ้งว่าไปธุระเลยไม่ฟังผล
อื
เอาขณะเดียวกันครับ
ม
นอกจากจะมีการตรวจหาข้อเท็จจริงตามหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยคุณผู้ชมครับเพื่อให้สิ้นข้อสงสัยดรธนกฤตบอกว่าเอางี้เชิญหมอปลามาด้วย
อืม
นะฮะแล้วก็คุณน้ำฟ้ามาพิสูจน์ในทางไสยศาสตร์ด้วยฮะเนี่ยหาความจริง
ค่ะ
เด็กในท้องหายไปไหนใช่ไหมถ้าตั้งครรภ์มาเก้าเดือนสิบเดือนจริงเนี่ย
ค่ะ อืม
นะครับเออเด็ก
เพราะว่าบางคนเขาคิดไปถึงเรื่องว่าเอ๊ะแบบมีอะไรบางอย่างที่เราอาจจะสัมผัสไม่ได้เมื่อวิทยาศาสตร์บอกไม่ได้เราก็ใช้ทางนี้แล้วกัน
อืม เออ
หมอปลานี่ก็มาใส่แว่นหล่อเฟี้ยวมาเลยค่ะวันนี้อืม
มาเลยเออแล้วก็เอามือแตะที่ท้องของคุณรุ่งอรุณนะเกิดอะไรขึ้นอ่า
เอ๊ะนี่ๆตรงนี้อ๋อ
เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศในช่วงนั้นกัน
อยากดูค่ะ
ครับ
ผีอีจินมันเข้ามาอยู่ ผีอะไรนะครับ ผีอีจิน ผีอีจินคืออะไรครับ อีจินตนาการ
หมอหมอปลาช่วยขยายความนิดหนึ่งครับ
ขยายความนิดนึงครับ ผีอีจินฮะ ผีอีจินเนี่ยมันจะอยู่กับ คน แบบนี้น้อยเคสมากที่ผีอีจินมันจะเข้าไปอยู่ได้ พออีผีจินมันเข้าไปอยู่ปั๊บเนี่ยมันทำให้ผีอีจินเนี่ยมันแผงฤทธิ์แล้วก็เขาหลอกหลอนคนไปทั่ว อย่างเพจสายไหมก็โดนหลอกก็ดิผีจินหลอกแล้วน่ะ
หมอหมอปลากำลังจะสื่อสารว่าคุณรุ่งอรุณเนี่ยจินตนาการว่าตัวเองท้อง
ก็ผีอีจินนี่แหละพี่ ผีจินมันเข้าเขาอยู่พี่ผีจินตนาการนี่แหละ ก็คือไม่ได้ท้องจริงไงทีเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีเด็กแล้วมันหายเข้าไปในท้องจริงอ่ะแสดงว่าต้องมีจิตวิญญาณของเด็กมันก็ต้องสัมผัสได้ว่ามันเคยมีเด็กสมมติว่ามันหายไปก็คือต้องเสียชีวิตจริงนะ
ครับ
อันนี้มันไม่มีไง ก็มีแค่ผีจินตัวเดียว
ที่ผ่านมามีผีจินเยอะไหมครับ
เยอะมาก แล้วก็จะทำให้บุคลากรทางการแพทย์เขาเสียเวลาเวลาในการไปช่วยเหลือเคสด้วย ผมบอกเลยว่ามันเสียเวลามันเสียเวลาท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีด้วยเนี่ยต้องมาแถลงข่าวใหญ่โตเนี่ยและเสียเวลาให้ผมมาพิสูจน์ผีจินด้วย ถ้ารัฐมนตรีจะให้ค่าน้ำมันผมเท่าไหร่อ่ะ
เนี่ยบรรยากาศฮะคุณผู้ชม
หมอปลามาเป็นชุด
สุดท้ายคือผีจินนะคือเสียงตอนต้นอาจจะเบาๆนิดนึงก็คือผีก็คือจินตนาการเอาง่ายๆ
ผีจินก็คือ
จินตนาการนะครับ
โอ้ก็จะมาอยู่แบบนี้แหละมันคือจินตนาการคือจะว่าไปอย่างนั้นตอนแรกเนี่ยพูดว่าผีอีจินนักข่าวฮะอะไรนะได้ยินคำว่าผีจริงๆเอาสรุปไม่ใช่ผีอีจิน
ครับ
เอาคุณผู้ชมคะทีนี้นะคะพอหมอปลาเนี่ยพิสูจน์แบบนี้แล้วบอกว่าเป็นผีอีจินแล้วเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นท่าทีของทางด้านของรุ่งอรุณเธอก็เริ่มที่จะบอกว่าก้มหน้าแล้วนะคะทีนี้ดรธนกฤตก็เลยเข้าไปจับตัวเธอจับมือจับแขนแล้วก็พูดกับเธอในลักษณะว่า เดี๋ยวคุยกันส่วนตัวนะ แล้วก็ไปหาเนี่ยคือนักข่าวก็ยังอยู่ตรงนั้นนะคะแต่ว่าไปคุยกับดรธนกฤตแบบเงียบๆอีกมุมหนึ่ง แล้วตอนที่คุยเราจะเห็นท่าทีเมื่อสักครู่เลยว่าดรธนกฤตจับแขนเธอไว้ตลอดแล้วก็พูดสิ่งที่ทางด้านนายกรองตีดรธนกฤตนะคะพูดกับเธอก็คืออยากให้เธอได้พูดความจริงในเรื่องนี้ บอกเธอค่ะบอกว่าถ้าเกิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่เป็นความจริงมันจะทำให้เกิดความวุ่นวายและตอนนี้โรงพยาบาลเขาเกิดความเสียหายอาจจะถูกดำเนินคดีนะ ก็คือคุยกับเธอไปเรื่อยๆจนกระทั่งคุณผู้ชมคะในที่สุดเธอยอมรับแบบนี้ค่ะ
คนนะคะซึ่งหนูไม่ได้มาตามนัดจริงๆหนูขอพูดแค่นี้ ขอโทษและรักสื่อมวลชนทุกคนค่ะ
แล้วสรุปเรา
แล้วสรุปเราท้อง
ท้องไหมครับ
หรือไม่จริงก่อนหน้านี้ค่ะ ไม่ได้ท้องค่ะ
อืมแล้วแล้วสิ่งที่ทำมาทำเพื่ออะไรครับ
หนูขอตอบได้แค่นี้
อ่ะเอาแค่นี้แหละนะ
เรายืนยันไหมครับว่าเราไม่ได้ไม่ไม่ได้ท้อง
ไป แล้วเขายืนยันเอง พี่ไม่ได้บังคับอะไรเขานะ
คือเธอก็บอกว่าเธอไม่ได้ท้องแหละเธอยอมรับเธอก็ขอโทษทั้งคุณหมอทั้งพยาบาลขอโทษสื่อมวลชนนะคะแล้วก็บอกเลยว่าเธอไม่ได้ท้องค่ะสิ่งที่ทำเนี่ยนักข่าวถามว่าเธอทำไปเพื่ออะไรเธอบอกว่าเธอขอตอบแค่นี้ก็คือเธอไม่ได้ท้องแต่ก็ไม่ได้บอกว่าเธอทำเพราะอะไร ส่วนทางด้านของสามีกันบ้างดีกว่าค่ะคือทางด้านสามีนายวิชาญนะคะหลังจากรู้ความจริงในวันนี้ว่าภรรยานั้นไม่ได้ท้องตั้งแต่แรก
พี่ครับพี่เคยรับรู้มาก่อนไหมว่าแฟน ท้อง
ครับ
แต่เพิ่งจะมาท้องจริงๆก็คือสามเดือนมานี้นั่นเอง
หรือว่าพี่ร่วมโกหกด้วยอ่ะผมถาม
อือฮึ
ตัวเขาเองเนี่ยพูดอะไรไม่ออกนะคะตอบคำถามกับสื่อมวลชนสั้นๆแบบนี้ค่ะ
อะไรนะ พี่ว่าไงนะ พี่เคยรับรู้ไหม หรือว่าหรือว่าเราหรือว่าเรา พี่เคยรับรู้ไหม หรือว่าหรือว่าเราหรือว่าเราเราร่วมโกหกด้วยอ่ะ
ผมไม่เคยโกหก
อ่าพี่ไม่โกหกใช่ไหม แฟนบอกว่าไงครับพี่ที่ผ่านมา ที่พี่บอกว่าลูกดิ้นดิ้นจริงไหม
ตอนที่นั้นผมคุยกับลูกผมก็จับท้องมันก็ดิ้นอยู่ตลอดนะครับ
อืมทีนี้นะคะทางด้านของฝั่งดรธนกฤตค่ะท่านก็บอกว่าได้นำหมอสูเนี่ยมาอยู่ตรงหน้าละทางด้านของนางสาวรุ่งอรุณก็ให้มาได้ตรวจสอบกันมีหมอสองคนที่ตรวจนะคะก็เข้ามาด้วยเธอก็กลับบอกนั่นแหละว่าอ่ะตกลงเธอจำใครไม่ได้เลยสุดท้ายเนี่ยดรธนกฤตบอกว่า
พูดโดยไม่มีหลักฐานใดๆเลย แล้วจากที่ ผมบอกเขาว่าสุดท้ายเนี่ยแม้กระทั่งเราเอาคุณหมอ ที่เป็นหมอหมอสูของโรงพยาบาลทั้งหมด
พอเป็นแบบนี้ปุ๊บก็ต้องขอคุยส่วนตัว
มาอยู่โดยเฉพาะยิ่งหมอที่เพิ่งตรวจเข้าไปเนี่ย
ก็ต้องพูดนะให้เธอเนี่ยได้พูดความจริง
เว้นระยะเวลาเพียงไม่กี่วันเอง
คือไม่อยากจะไปคาดคั้นว่าเธอเนี่ยทำไปเพราะอะไรแล้วก็เพิ่งจะมาตั้งครรภ์จริงๆแต่เธอเนี่ยตั้งครรภ์จริงๆนะคะคุณผู้ชมย้ำสามเดือนค่ะ
นั่งอยู่นั้นทั้งสองคนที่เป็นคนตรวจเขาเนี่ย เขาก็ยังจำไม่ได้ ดังนั้นผมก็เลย
ครับ
ขออนุญาตทางสื่อมวลชนเมื่อสักครู่นี้นะครับขอพูดกับเขาส่วนตัว
ล่าสุดนะคะทางด้านท่านดรธนกฤตก็ออกมามาออกรายการเปิดปากกับภาคภูมิแล้วก็ยืนยันว่าทางโรงพยาบาลมีการส่งตัวแทนไปแจ้งความดำเนินคดีเอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วเพราะถือว่าความผิดสำเร็จแล้ว
ว่า วันนี้เราทำให้เรื่องทุกอย่างเนี่ยมัน
อือฮึ
และก็ไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยในลักษณะนี้อีกคือคุณผู้ชมคะทางคดีก็เป็นไปทางคดีที่ทางโรงพยาบาลเนี่ยเอาผิดกับเธอเพราะมันทำให้ระบบสาธารณสุขเนี่ยวุ่นวายแล้วโรงพยาบาลได้รับความเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะแต่อีกส่วนหนึ่งที่เรากำลังวิพากษ์วิจารณ์กันก็คือเธอไม่ได้ตอบว่าเหตุผลที่เธอทำเพราะอะไรสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวสามีภรรยาเขาก็จะกลับไปคุยกันที่บ้านเองอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของผัวเมียเอาตรงๆนะคุณผู้ชมแต่อย่าเพิ่งไปโจมตีอะไรมากมายเพราะต้องอย่าลืมว่าเธอก็ตั้งครรภ์สามเดือนณเวลานี้
ครับ อือฮึ อา
สามีก็ต้องดูแลใกล้ชิดนะคะเพราะว่ายังเป็นครรภ์อ่อนๆอยู่
ครับ อาใช่
อันนี้ก็ต้องเห็นใจเธอในความเป็นแม่ของเธอนะตรงนี้ด้วยส่วนที่ผิดก็ว่ากันไปตามผิดนะคะ
อา คดีก็ว่ากันไปอะเนาะ
อืมใช่ค่ะ
นะครับอะ